ทุกคนตอนนี้MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น 35 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัส
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในตัวคอนเทนต์ของหุ้นกู้กันนะครับ ทุกคนแล้วก็บอกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวหุ้นกู้นี้เองเป็นของบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ ก็คือ มีหุ้นในหลักทรัพย์ด้วยนะครับคือด้านหลังผมเลยนะครับ ตัวของบริษัท BTS นะครับ Group Holding จำกัดมหาชนทุกคนนะครับ หรือรถไฟฟ้า BTS นี่แหละพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคืออาจจะไม่ต้องพูดมากมายว่าเขาทำธุรกิจอะไรแล้วกันนะก็คือให้บริการเกี่ยวกับtransportation หรือการขนส่งนะเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับทุกสายที่เป็นของ BTS นะไม่เกี่ยวกับ MRT นะคนละสายกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ Airport Rail Link นะ เฉพาะ BTS เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวนะครับวันนี้เขาจะมีการออกหุ้นกู้ของตัวแรกในปี 2568 ของเขาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้อมูลนะครับว่ามีอะไรบ้างเนอะแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปกันนะครับผมขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับไม่สามารถแนะนำการลงทุนได้ทุกคนนะแต่ว่าจะเป็นเพียงการแชร์ข้อมูลให้ทุกคนรับรู้แล้วก็ เพื่อใช้เป็นไอเดียในการตัดสินใจแล้วกันว่าจะซื้อลงทุนหรือเปล่าแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะมาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูตัวของดอกเบี้ยนะครับผมขออนุญาตพาไปดูงบการเงินของทาง BTS ก่อนแล้วกันทุกคนนะครับมาดูด้วยกันครับ โอเคครับทุกคนนะอันนี้เป็นเว็บของทาง set.or.th ทุกคนนะครับจะเป็นข้อมูลงบการเงินเบื้องต้นของทาง บริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนหรือ BTS นะครับก็คือ ผมพูดตรงๆเลยว่าส่วนตัวเลยนะส่วนตัวไม่เกี่ยวกับนี่นะข้อมูลนะก็คือจากเดิมเนี่ยผมเป็นคนที่ เชื่อมั่นในหุ้น BTS ประมาณนึงเลยนะสมัยก่อนผมเคยถือด้วยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทางการเดินทางรถไฟฟ้าเนี่ยในอนาคตเองนะครับยังไงก็ไม่มีวันหายไปอ่ะยังมีความจำเป็นอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีความต้องการมากขึ้นในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่าแบบตัวของราคารถอะไรก็แล้วแต่หรือว่าความที่แบบการจราจรรถติดมากๆเนอะทำให้แบบมันเดินทางลำบากอ่ะตัวของ รถไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆในการเดินทางนะครับผมก็เชื่อมั่นอย่างนั้นนะแต่ว่าที่ผ่านมาผมก็มีการขายหุ้นออกไปเนาะนะครับมีการขายหุ้นออกไปนะครับเพราะผมก็เนื่องจากว่ามันมีประเด็นของตัวงบการเงินที่มันเริ่มไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็เรื่องของปันผลที่มันเริ่มขาดหายไปก็ทำให้มีการสวิตช์ออกไปละกันนะทุกคนก็นอกเรื่องประมาณนี้ละกันทุกคนนะขออนุญาตเข้าเนื้อหาต่อเลยละกันนะครับก็ดูจากงบการเงินก่อนละกันนะทุกคนนะครับก็คือปี64นะครับ64เนี่ย64 65 66นะครับสินทรัพย์นะครับ 201,000 205,000 207,000 207,000 205,000ก็สินทรัพย์มีการเพิ่มขึ้นนะครับกับมีการปรับลดลงในช่วงของปี68นะอาจจะมีการขายแล้วออกไปนะครับก็ต่อมาตัวของหนี้สินเองนะครับประมาณ 130,000 160,000 180,000 200,000 แล้วก็ 180,000 ตรงนี้ก็ถือว่าหนี้สินกับสินทรัพย์ต่างกันประมาณสัก 5-6 หมื่นล้านเนอะประมาณ 60,000 กว่าล้านนะครับก็ ถือว่าสัดส่วนเกิน 50% นะทุกคนก็ยังไงก็ต้องแอบจะต้องดูความเสี่ยงนิดนึงแล้วกันนะถ้าใครที่ซื้อหุ้นของเขาเนาะนะฮะต่อมาตัวของรายได้นะครับ 42,000 นะครับ 31,000 24,000 24,000 แล้วก็ 6 เดือนอยู่ที่ 10,000 ล้านบาททุกคนก็ถ้าเกิดใครดูอย่างเงี้ยก็มันมีการบอกอ้อมๆแล้วกันผมจะอ้อมๆนะก็คือจากเดิมเนี่ย64เนี่ยมีการใช้เยอะมากนะ 40,000 ล้านนะครับก็พอ65ก็มีการลดลงเหลือแค่ 31,000 แล้วก็66เหลือแค่ 24,000 เห็นไหมทุกคนมันลดลงเนอะคือเรียกว่ารายได้ของ BTS เนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องเลยเนื่องจากเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มีการลดลงแน่ๆแล้วก็ถ้าเกิดว่า6เดือน 10,000 เนี่ยคาดการปิดปีก็คง 20,000 เชื่อว่าก็คงใกล้เคียงเดิมยังไม่ได้โกรธคือกลับขึ้นมานะครับ ต่อมาดูตัวของตัวกำไรสุทธิทุกคนนะครับปีแรก64เนี่ย 4,500 ล้านคือกำไรถือว่าดีนะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ปี65ที่ 3,800 ล้านนะครับ66อยู่ที่ 1,800 แล้วก็พอ67นะครับขาดทุนอยู่ที่ 5,000 ล้านทุกคนแล้วก็6เดือนในปีนี้นะครับขาดทุนอยู่ที่800ล้านทุกคนก็2ปีที่ผ่านมานะครับเริ่มมีการขาดทุนแล้วทุกคนแล้วก็ตัวของอัตรากำไรสุทธิเองนะครับจาก12 12 6ก็คือติดลบแล้วตรงนี้เนาะทำให้ตัวของถ้าเกิดใครที่มองพื้นฐานเนี่ยอาจจะเรียกว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนละกันใช้คำว่าพื้นฐานเปลี่ยนเนาะนะพื้นฐานเปลี่ยนก็คือจากเดิมผมเป็นคนหนึ่งที่ถือ BTS มาประมาณนึงเลยนะแล้วก็เชื่อมั่นด้วยนะครับแต่ว่าพอมาดูงบการเงินผมรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างมันทำให้แบบมันดูไม่ค่อยน่าสนใจเหมือนเดิมแล้วก็เลยทำให้มีการสวิตช์ออกไปแล้วกันเนาะทุกคนนะอ่ะมาดูต่อ แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องการปันผลนะครับมีปันผลช่วง3ปีนะทุกคนมีปี64นะครับ65 66นะครับช่วงปี67เนี่ยยังไม่ปันผลออกมาทุกคนนะครับแล้ว68ก็เพิ่งต้นปีนะคงไม่มีหรอกนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะไม่ได้ปันผลเพราะปีนี้ก็ยังขาดทุนทุกคนเห็นปะยังขาดทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครที่จะลงทุนหุ้นก็ต้องดูให้ดีก่อนแล้วก็ดูงบการเงินว่าเขามีการขาดทุนเนาะมีการขาดทุนอยู่เนาะทำให้ตัวของธุรกิจเองก็อาจจะต้องมีหาเงินมาเติมนะฮะก็คือตัวของหุ้นกู้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของเขาแล้วกันเนาะที่จะระดมทุนมาทำเนินธุรกิจต่อนะครับอ่ะมางั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเนื้อหาหลักเลยแล้วกันนะครับมาดูหุ้นกู้ด้วยกันครับตัวนี้เองนะครับเป็นตัวของข้อมูลหุ้นกู้เบื้องต้นนะครับของบริษัทของ BTS Group Holding จำกัดมหาชนหรือตัว BTS นะครับมีทั้งหมด2ชุดทุกคนนะครับชุดที่1คืออายุ2ปีดอกเบี้ยที่ 4.3% แล้วก็ชุดที่2ที่ 4.8% ในอายุ5ปีทุกคนนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ6เดือนทุกคนตัวของอันดับองค์กรอยู่ที่ Triple B Plus นะครับเท่ากับตัวหุ้นกู้นะเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปแล้วก็สถาบันทุกคนนะครับแล้วก็เนี่ยผู้ดูแลการลงทุนอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะทุกคนยังไงก็ศึกษาข้อมูลก่อนละกันนะครับหลักๆก็จะมีตัวของธนาคารกรุงเทพนะครับกรุงไทยกสิกรแล้วก็ SCB Bank สีม่วงไทยพาณิชย์ทุกคนหลักๆเลยนะครับแต่ว่าที่อื่นก็มีนะ CMB Maybank แล้วก็ HI ก็มีนะครับก็ยังไงถ้าเกิดใครใช้บริการของทางไหนอยู่เองเนี่ยก็ลองศึกษาแล้วก็ติดต่อกับตัวแทนนั่นๆละกันนะทุกคนนะก็ อย่าลืมศึกษาคู่มือแล้วก็ข้อมูลการลงทุนให้ดีก่อนแล้วกันทุกคนนะก่อนที่จะลงทุนนะครับก็อย่างที่เห็นงบการเงินไปเนอะว่าตัวของธุรกิจเองอาจจะเริ่มมีการขาดทุนแล้วเขาเลยต้องมีการลงทุนเอาเงินมาเพื่อทำให้ธุรกิจมันไปต่อได้นะทุกคนนะยังไงก็อย่าลืมตัวดูข้อมูลการเงินด้วยแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือชี้ชวนนะว่าเขาจะเอาเงินที่ลงทุนเนี่ยไปทำอะไรนะครับทำให้เกิดประโยชน์หรือเปล่าเนาะเพื่อจะได้เป็นการป้องกันด้วยนะว่าตัวของหุ้นกู้เนี่ยจะมีการจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็มีการคืนหุ้นกู้เมื่อถึงอายุสัญญาจริงๆนะทุกคนนะก็จะมีการเปิดซื้อนะครับอยู่ที่วันที่9ถึง10นะครับแล้วก็วันที่13มกราคมปี2568นี้แล้วกันทุกคนนะครับยังไงก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมรีบติดต่อแล้วกันผมทำคลิปช้านิดนึงนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ใครสนใจก็ยังไงก็รีบติดต่อกับตัวแทนเลยเนาะนะฮะอ่ะ โอเคครับทุกคนวันนี้ข้อมูลก็คงประมาณนี้ทุกคนนะผิดพลาดประการใดผมต้องกล่าวขออภัยด้วยแล้วกันนะครับยังไงการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงทุกคนนะก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับแล้วก็อ่านหนังสือชี้ชวนให้ดีด้วยนะครับถ้าเกิดไม่แน่ใจก็ลองสอบถามจาก ตัวแทนผู้ขายเนาะหรือว่าเกี่ยวกับผู้แนะนำการลงทุนทั้งหลายแล้วกันนะว่ามีมุมมองยังไงหรือว่าจะแนะนำยังไงดีเนาะนะฮะอ่ะโอเคครับยังไงผมฝากแล้วกันนะครับฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub ติดตามให้กับช่องMONEY MHEE ด้วยแล้วกันนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วผมลงคลิปจะสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนแล้วเราเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ